นะเรามาดูต่อกันนะเป็นเรื่องของสถิตินะสถิติ ซึ่งสถิติเนี่ยนะถามว่ายากไหมยาก ยากตรงไหนยากตรงสูตรเยอะ <laughs> สถิตินี่ยากตรงสูตรเยอะ สูตรเยอะแล้วแต่ละสูตรจำไม่ค่อยยากหรอก แต่มันสับสนนะถ้าใครไม่ทำจนแม่นเนี่ยจะสับสนมากนะมันเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆอ่ะค่อยๆมาไล่เรียงดูนะ ข้อนี้เรามาเริ่มดูข้อแรกกันนะข้อแรกเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าข้อมูลชุดนี้นะข้อมูลชุดนี้ประกอบไปด้วยตัวเลข 9 11 16 แล้วก็ x แล้วก็ 20 12 y 21 16 35 ข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 21 ถามว่านะ 2x ลบ y เท่าเอ้ยยังไม่ถามโทษที ถ้าเกิด 2x ลบ y เท่ากับ 56 ก็คือมันมีตัวแปร 2 ตัวใช่ไหมคือ x กับ y อย่างนี้ 2x ลบ y เท่ากับ 56 ถามว่าฐานนิยมเป็นเท่าไหร่ โอเคนะ ข้อนี้ถ้าเกิดเราแม่นสูตรแล้วเนี่ยมันจะไม่ยากเลย อันแรกที่เราต้องรู้คือค่าเฉลี่ยคณิตนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัว x bar x bar มีขีดข้างบนคือ bar x bar มันจะมีสูตรอะไรนิดนึงนะ x bar มันจะมีสูตรเป็น summation xi ส่วนด้วย n นะ summation xi คืออะไรอะสมมติเราไม่เข้าใจสูตรเอ้ยไม่เข้าใจตัวนี้มาไม่เข้าใจตัวนี้ summation xi ก็คือข้อมูลแต่ละตัวบวกนะผลบวก ของ ข้อมูลทุกตัว ผลบวกของข้อมูลทุกตัว หารด้วยจำนวนข้อมูลว่ามีกี่ตัวนี่เขียนเป็นภาษาชาวบ้านจำนวนข้อมูล นี่ เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นด้วยการคุย x bar กันก่อนคุยค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อน ข้อนี้เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตบอกมาเรียบร้อยแล้วคือ 21 21 ก็คือตัว x bar นั่นเอง คำว่าผลบวกของข้อมูลทุกตัวก็คือเอาทุกตัวเนี้ยมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูลก็คือนับไปเลยว่ามีกี่ตัวนะนับไปเลยว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อมูลมี 10 ตัว n เป็น 10 ผลบวกของข้อมูลทุกตัวก็จับมันมาบวกกันคราวนี้เราก็จะแทนค่าละนะเราก็จะแทนค่าละ x bar คือค่าเฉลี่ยคณิตเท่ากับ 21 มีค่าเท่ากับผลบวกของข้อมูลทุกตัว แต่ละตัวมีอะไรบ้าง เลข 9 ตัวหนึ่ง เลข 11 ตัวหนึ่งเอามาบวกกันให้หมดเลยนะเอามาบวกกันให้หมดเลย บวกกับ x บวกกับ 20 บวกกับ 12 บวกกับ y บวกกับ 21 นะบวกกับ 16 บวกกับ 35 แล้วก็หารด้วย จำนวนข้อมูลมีกี่ตัวมี 10 ตัวอย่างนี้ นี่คือสมการนะสมการที่เกิดจากสูตร x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะแล้วเราก็คิดเลขไปสินะเราค่อยๆคิดเลขไปนะย้าย 10 ขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็น 21 คูณด้วย 10 แล้วอันนี้ก็จับมันมาบวกกันให้หมดนะตัวเลขบวกกันให้หมดตัวเลขทุกตัวบวกกันได้ 140 อันนี้ครูบวกมาเรียบร้อยละบวกกับ x ตัวหนึ่งบวกกับ y ตัวหนึ่งอย่างนี้ เราก็จะได้เป็นสมการออกมาคือสมการ x บวก y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่21คูณ10ได้210 210ลบ140ก็เหลือ70ได้สมการมา1สมการนะเราให้เป็นสมการที่1เพราะอะไรเพราะว่าข้อนี้เราต้องรู้ x และ y ก่อนนะและอีกสมการหนึ่งที่เขากำหนดมาให้คือสมการ 2x ลบ y มีค่าเท่ากับ56แล้วเราก็แก้สมการ2ตัวแปร แก้สมการ2ตัวแปรค่อยไปรู้ว่าเอ๊ะเราต้องการหามัธยฐานค่อยไปเรียงข้อมูลโอเคไหมอ่ะจัดตรงนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามัธยฐานคืออะไร สมการ2สมการนี้จะสังเกตว่านะสมการที่1มีบวก y สมการที่2มีลบ y ใช่ไหมถ้าเกิดเอาสมการ2สมการนี้มาบวกกันปุ๊บ y หาย เอาสมการที่1มาบวกสมการที่2 y หายก็เหลือแค่ x กับ 2x บวกกันเป็น 3x 3x เท่ากับเท่าไหร่126เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ126หารด้วย3นะก็เป็น3 4 12 3 2 6อย่างนี้นี่คือค่า x นะเมื่อได้ x ปุ๊บหา y แทนค่าในสมการที่1นะแทน x ในสมการที่1แทน x ในสมการที่1ก็คืออะไร x ก็คือ42บวกด้วย y มีค่าเท่ากับ56เพราะฉะนั้น y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ14นะ y เอ้ยไม่ใช่56ที่ไหน <laughs> คนละสมการแล้ว70จ้า70จ้าขอโทษที70เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ y ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ y ออกมาเท่ากับ28อย่างนี้ นี่เราได้ x ได้ y เรียบร้อยแล้วนะเขาให้หาอะไร มัธยฐาน มัธยฐานคืออะไรก่อนอื่นทบทวนนิดนึงคำว่ามัธยฐานมัธยฐาน ทบทวนให้นะ คือ ข้อมูลตัวกลาง <laughs> ข้อมูลตัวกลาง ข้อมูลตัวกลางคืออะไรเราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากซะก่อนเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเริ่มต้นจากการเรียงข้อมูล เรียงข้อมูลนะจริงๆจะมากไปน้อยน้อยไปมากก็ได้นะสำหรับมัธยฐานแต่เรานิยมเรียงจากน้อยไปมากเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เรามี x เป็น 42 เรามี y เป็น 28 แล้วเรามีข้อมูลอีก 8 ตัวตามนี้ เราเรียงข้อมูลนะครูก็จะจัดเรียงข้อมูลให้เลยนะครูจะจัดเรียงข้อมูลให้เลยนะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเราเริ่มด้วยที่เลข 9 ตัวต่อไปคือ 11 ตัวต่อไปอันนี้คือครูดูมาเรียบร้อยแล้วนะครูถึงเรียงให้นะแล้วก็มี 12 ตัวต่อไปคือ 16 ตัวต่อไปคือ 16 ตัวต่อไปคือ 20 ตัวต่อไปคือ 21 ตัวต่อไปคือ 28 แล้วก็ตัวต่อไปคือ 35 ตัวมากที่สุดคือ 42 นี่คือเราเรียงข้อมูลเสร็จ เราเรียงข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยมัธยฐานคืออะไรข้อมูลตัวกลาง ข้อมูลตัวกลางเนี่ยนะถ้าเกิดเรามีจำนวนไม่เยอะเนี่ยนะเราสามารถบอกได้ข้อมูลมี10ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้านซ้าย4ตัว ด้านขวา4ตัว ข้อมูลตัวกลางคือตรงนี้ อันนี้คือวิธีแบบง่ายๆเลยนะจำนวนข้อมูลไม่เยอะ สังเกตดูข้อมูลตัวกลางนี่มันมี2ตัวคือ16กับ20เราจะต้องเอามันมาเฉลี่ยเพื่อเป็นค่าค่าเดียวที่เป็นมัธยฐาน นะเพราะฉะนั้นมัธยฐานคืออะไรเอาอันนี้มาเฉลี่ยเลย มัธยฐาน เท่ากับ16บวก20ส่วน2เอามาเฉลี่ยก็คือ36ส่วน2หรือเท่ากับ18จบแล้วข้อนี้ จบแล้วข้อนี้ แต่ถ้าเกิดด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากันแล้วตัวกลางมีตัวเดียวค่านั่นแหละคือมัธยฐาน โอเคไหมมัธยฐานคือข้อมูลตัวกลางนะมัธยฐานคือข้อมูลตัวกลาง ได้ไหมได้ไหม โอเคนะ ผ่านไหมผ่านไหมข้อนี้ค่อยๆดูค่อยๆดู ข้อนี้ยังไม่ยากแต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้อะไรเราต้องรู้ว่าค่าเฉลี่ยคณิตสูตรว่าไงทำยังไงแล้วก็มัธยฐานคืออะไรนะแล้วมันก็จะไม่ยากนะสำหรับข้อนี้ เคลียร์ไหมใครเคลียร์แล้วกดยกมือมาใครเคลียร์แล้วกดยกมือมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ โอเคโอเค ข้อถัดไป อุ้ยจะหมดเวลาเอาได้ข้อหนึ่งได้ข้อหนึ่งไม่เป็นไรนะข้อนี้ เขาบอกว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดหนึ่งซึ่งมี a ตัวหนึ่ง 2a ตัวหนึ่ง a กำลังสองบวก2ตัวหนึ่งแล้วก็10เขาบอกว่าข้อมูลชุดนี้นะมีค่าเฉลี่ยเป็น a บวก3 นะค่าเฉลี่ยเป็น a บวก3เราก็เหมือนเดิมเลยนี่คือค่าเฉลี่ยเนี่ยคือ x bar ใช่ไหมแล้วตรงนี้คือข้อมูลแต่ละตัวซึ่งมี4ตัว นะเราเริ่มต้นนะเราเริ่มต้นหา a มาก่อนได้เลยนะแต่ว่าอย่าลืมว่ามีเงื่อนไขว่า a ไม่ใช่จำนวนเต็มบวก a ไม่ใช่จำนวนเต็มบวก นะโอเคไหมเพราะฉะนั้น a ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกคืออะไร a ไม่ใช่1ไม่ใช่2ไม่ใช่3ไม่ใช่4ไม่ใช่5นะเรามาดูกันนะว่าข้อนี้เราจะทำยังไงเริ่มต้น x bar ก่อนเลย x bar เท่ากับ summation x หรือผลรวมของข้อมูลทุกตัวหารด้วย n n คือจำนวนข้อมูลนะ แล้วเราก็ใส่เลย x bar ของเราคืออะไรคือ a บวก3มีค่าเท่ากับ summation x คืออะไรก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันนะเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันมีอะไรบ้างมี a ตัวหนึ่ง 2a ตัวหนึ่ง แล้วก็ a กำลัง2บวก2ตัวหนึ่ง แล้วก็10ตัวหนึ่ง เสร็จปุ๊บนี่คือ summation x เอาทุกตัวมาบวกกันหารด้วยจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูลมีกี่ตัวมี4ตัวใส่เลข4ไปแล้วเราก็แก้สมการหา a โดยที่ a ต้องไม่เป็นจำนวนเต็มบวก แก้สมการธรรมดานะ4ขึ้นไปคูณก็เป็น4คูณด้วย a บวกด้วย3มีค่าเท่ากับตรงนี้มีกี่ a เนี่ย 3a เนาะบวกกับ a กำลัง2แล้วก็บวกด้วย12ตรงนี้ก็คือ 4a บวกด้วย12เท่ากับ 3a บวกด้วย a กำลัง2บวกด้วย12เป็นสมการกำลังสองย้ายทุกตัวมาอยู่ด้านเดียวกันให้หมดให้ได้ a กำลังสองเป็นบวกง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นย้าย 4a บวก12ย้ายไปฝั่งตรงข้าม a กำลังสองบวกด้วย 3a แล้วก็บวกด้วย12ย้ายลบไอ้ 4a ไปลบย้าย12ไปลบ12ลบ12หาย เหลืออะไร เหลือ a กำลังสองลบ a อย่างนี้ นะจะสังเกตว่าตรงนี้เราก็ดึงตัวร่วมได้ธรรมดาธรรมดานะก็จะได้เป็น a คูณด้วย a ลบ1เพราะฉะนั้นได้ a มา2ค่าคือ a จะมีค่าเท่ากับอะไร0ตัวหนึ่งแล้วก็1ตัวหนึ่ง แต่ข้อนี้เขาบอกว่า a ต้องไม่ใช่จำนวนเต็มบวก เมื่อ a ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกปุ๊บจำนวนเต็มบวกของเราคืออะไรคือ1ใช้ไม่ได้ดังนั้น a คือ0เมื่อ a คือ0ปุ๊บเราก็เอา a มาใส่ดังนั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลแต่ละตัวคือ แต่ละตัวคือ เราก็ใส่ทีละตัวเลย a คือ0ต่อไป 2a ก็คือ0นะ ต่อไป a กำลัง2บวก2ก็คือ2แล้วก็10อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เขาถามอะไรเขาถามมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมของข้อมูล มัธยฐานคือข้อมูลตัวกลาง ข้อนี้เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นมัธยฐานคืออะไร มัธยฐานคือข้อมูลตัวกลาง ก็คือ ด้านซ้าย1ตัวด้านขวา1ตัวเหลือตรงนี้ตรงกลางมี2ตัว เอามาเฉลี่ย เอามาเฉลี่ยคืออะไรเอา0บวก2หาร2เท่าไหร่เอ่ย2หาร2เท่ากับ1นี่คือมัธยฐาน มัธยฐานคือข้อมูลตัวกลาง นะเอาข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากแล้วตัดซ้ายกับขวาออกเท่าๆกันถ้าตรงกลางเหลือตัวเดียวนั่นคือคำตอบ ถ้าตัวกลางมี2ตัวเอามาเฉลี่ย ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยม ฐานนิยมคือค่ากลางที่มีจำนวนมากที่สุดมีจำนวนนะไม่ใช่มีค่านะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มี0อยู่2ตัวนะมี0อยู่2ตัวมีเลข2อยู่1ตัวแล้วก็มีเลข10อยู่1ตัว มี0มากที่สุดคือ2ตัวดังนั้นฐานนิยมคือ0นะดังนั้นฐานนิยมคือ0เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามอะไรมัธยฐานคืออะไรฐานนิยมคืออะไรก็คือมัธยฐานคือ1ฐานนิยมคือ0ก็ตอบนะ จบแล้วข้อนี้ ค่อยๆดูค่อยๆดูนะข้อนี้ถือว่าไม่ยากมากนะแต่ต้องระวังนะก็คือ A ไม่เป็นจำนวนเต็มบวก ต้องระวังตัวนี้โอเคไหมนะ เคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหมครับ ใครเสร็จแล้วกดยกมือมาใครเสร็จแล้วกดยกมือมา แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อสถิติกันนะเอ้ยมาต่อสถิติกันอีกเยอะเลยนะสถิติอีกเยอะเลยนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันวันนี้มีการบ้านข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งอย่าลืมไปทำด้วยแล้วที่เรียนผ่านๆมาอย่าลืมไปทบทวนนะครับนะครั้งสุดท้ายเราจะ test <laughs> เราจะ test กันเหมือนเดิมเลยนะครั้งสุดท้ายเราจะ test นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆมากนะขอบคุณเด็กๆมากนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าโอเคครับผมเชิญ